ทหารเกณฑ์กำพร้า
ฟังเสียงฟ้าห้องป่ายังบ่นั้นคือเสียงปืน อันนี้นอนกลางคืนได้ตื่นตน ดอกคนหอน นอนกอดปืนแทนร่างหมุนหมอนไม่จันจันเดนอ ละใจหนึ่งห่วงน้ำแฟนแนวหลังเจ้าบ่หูหรือมีสู่สิแต่งดอง ละจำอดีตได้บ่น้องแต่คราวพี่เยี่ยมทหารเห็นผ้าหวานจากผ้าแต่เจ้ามา น้ำอาย ละคิดน้ำไหล บัดพี่ไปเอาได้ใบแดงได้ผัดหนึ่ง ไอ้มันขาดบ่ถึงได้หนึ่งปีภาคหน้าไอ้เป็นบาอยู่สนามเฮ้ย ละย้ำพี่ได้ห้ำหูว่าสู่รักมีแฟน ทหารเกียรติอยู่ชายแดนวังตะเลิง สแลง สาว สุขเถิดปวงประชาทหารกล้าจะคอยคุ้มไทย รักชาติรักจริงยิ่งใหญ่ตายเมื่อไรผมพื้นไตรลง แต่ก่อนไม่ใช่ชัดแล้วยังมีแววกลับมาหาอนง แต่นี่ขอบอกตามตรงสิ่งที่ประสงค์คงพาจากไป กลับมาอะไรพิการหัวใจขอสู่ดีกว่าทหารปิ่นดังลัวมัวบุญบ่ถอยตายบ่น้อยขาขาดแขนหักหนักมาบ่พอบอลได้ปืนทั้งเตียงผู้ลำเลียงทรงสื่อแบ่งเย็นเศร้าถือกับตะเขาบ่เอาเขาไปส่งห้องหิวเขาน้ำยามอายสู่สนามเมื่อยามเสียงปืนตกช้ำในอกเสียจริงนะ ภัยรีจู่โจมมาเวทนาเพื่อนด้วยกัน พวกพี่คุยกันอยู่เพียงโชคสู่สวรรค์บางคนตายลงพันไม่ได้ยินเสียงคนกลาง บางคนร้องหาแม่ลูกตายแน่หมดหนทางพอเสียงเสียงปืนกลางร่างอนาถขาดวิญญาณ เป็นการราวีตีขาอยู่แนวหน้าแสนทรมานก็สู้อยู่แคว้นกันดารได้กลับบ้านก็คิดว่าบุญมี ใจผีพวกแก้วมันแย่แดนก็แม่แซ่ป่าเทศอื่นกระบกน้ำยาเสียงปืนมันคงข้าหนึ่งนาแม่อยู่เฮียงเงินสัตว์เสือและคือปืนถืออยู่บุญคำบุญโซ่ สี่คืนบาน